โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ พบกับผมนาย Maser นะฮะ
I'll hunt down any demon.
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณตั้นนะฮะ มาในรูปโฉมของ Witch Slayer ครับผม แล้วก็มากับเพื่อนคุณตั้นอีกคนหนึ่งฮะ ผู้หญิงคน เดิมนะฮะ
Proceed with caution.
ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนจริงหรือเปล่า นี่คุณโซโล่กลางอีก แล้วเหรอ
Weapons ready.
แน่นอนครับ
Let's dance. Don't be late.
ไอ้ตัวนี้มันตัว sup ไม่ใช่เหรอคุณ
ตัวซับแล้วไงยิงแรงแล้วกัน
Don't be late.
คุณคุณจะทำเป็น carry เหรอ
ใช่ครับ
Proceed with
จะรอดูนะฮะ
ทุกที
caution.
มาดูกันฮะว่าเขาจะเล่น Witch Slayer เป็น carry ได้หรือเปล่าฮะคุณผู้ชม เฮ้ยคุณทีมเขายังไงเนี่ย เขาจะคอนซิกเขาจะเอ้ยไม่ใช่เขาจะเริ่มใหม่เหรอ
Caution.
บ้าผมไม่มีการเริ่มใหม่ทั้งนั้น
Sounds like I have nothing to worry about.
คุณไม่เริ่มใหม่เหรอะคุณ
Proceed with caution.
อ่าเรียบร้อย
Sounds like I have nothing to worry about.
ทำไมผมต้องมีปัญหาตรงกลางทุกเกมเลยครับเขาต้องเดินมากลางเนี่ย เป็นเป็นโรคอะไร
Don't be late.
นั่นดิทำไมก็ต้องมาแย่งคุณด้วยอ่ะ
I'll hunt down any demon.
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเขาคงคิดมั้งว่าฮีโร่คุณมัน
Sounds like I have nothing to worry about.
จะกลางไหว แล้วอะไรประมาณนี้
Proceed with caution.
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเขาจะกลางไหวหรือเปล่านะ
I will win this fight.
ฮะ
Weapons ready. Let's dance.
ดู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  เอ้ยไม่ใช่ทีมเขาไม่เล่นนะเนี่ย <laughs> ดูดูการรอรัดคลิปฮะ ยืนเล็งเอาเมาส์เล็งล้อเด้อ
Is all that matters.
ตียิง
Sounds like I have nothing to worry about.
ยิง ไง ชัวร์ว่ะ ค่อนข้างชัวร์นะผมว่า
Don't be late.
เอาละฮะ solo lane เจอกับฟาโร
This is where I
ดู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 ด mana เขาอย่างนั้นเลยฮะ ดูด mana เขาหน้าด้านๆอย่างนั้นเลย
win this fight.
ดูดูฮะ
This is where I come in.
คุณคิดยังไงฮะ เจอกับฟาโรห์อย่างงี้
Proceed with caution.
เออนิ่มครับกดง่าย
I will win
นิ่ม
กดง่าย
this fight.
ฟาโรห์นี่มันใช่ตัวที่ควรมาเลนกลางไหมเนี่ย
I'll hunt down any demon. The end is all that matters.
ดูฮะ ดูด mana ฮะ โอ้ โห ดูดกันแบบหน้าด้านๆอ่ะ
เนี่ยกดมานามันเงี้ยเออดูด
โอ้โหคุณทำงี้นิสัยเสียมากอ่ะ
Weapons ready. Let's dance. This is where I come in.
แล้วคุณจะ เล่นเป็น carry จริงเหรอ
Sounds like I have nothing to worry about.
จริงครับ
โอ้โห
Proceed with caution.
นี่คุณอัพ skill สามเหรอ
Hunt down any demon.
ส่วนมากผมไม่ค่อยเห็นเขาอัพกัน
ใช่
นะ
I will win this fight.
นั่นแหละ มัน เป็นวิธีกดครับ
This is where I come in. Sounds like I have nothing to worry about.
อ๋อกดเลนได้ ไหม
ใช่ครับ
ยกดูดยกดูดอย่าง นี้
End is all that matters.
มันเดินไปเก็บรูแล้ว
ว้าว
I'll hunt down any demon.
วันนี้คุณได้ ขวดแล้วนี่หว่า
I will win this fight. Don't be late.
คุณนะเวลาคุณจะซื้อของคุณอธิบายเขาหน่อยคุณกดคีย์ลงคีย์ลัดยังไงเขา สงสัยอะคุณอะ
Sounds like I have nothing to worry about.
อ่าเช่นเช่นยกตัวอย่างครับเป็น bottle นะกด กดสามสามตัวครับ B R R
Proceed with caution.
อ่าเห็นไหมได้ละ
บี อาร์ นี่คือขวดยาหกร้อย
กดยาวละ
Weapons ready.
เฮ้ยเฮ้ย
Let's dance.
หืมหืมหมดตูดทีเดียว
Caution.
เฮ้ยติดลากไหมติดลากไหมจังหวะนี้
Weapons ready.
เฮ้ยคุณคุณ
Let's dance.
มันไม่ติดลาก ว่ะ
Don't be late. Proceed with caution.
โหมันมาอ้อมแล้วคุณ
Is all that matters. I'll hunt down any demon before this is
วาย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  บะแล้วบะแล้ว
will be faced
เฮ้ยเฮ้ยบัตรลัดเรียบร้อยฮะจังหวะนี้
It only hurts if That felt good, didn't it?
ดูดมานาต่อหน้าเขาเลยนิสัยมากอ่ะ
Double tap.
double tap อ่ะ
Don't be late.
เฮ้
There's a bright side to death.
คิดว่าไงฮะกับเกมนี้
ก็ดูตังค์ผมดิครับสามนาที
สามนาที ตอนนี้นะ ฮะสามนาทีฮะสกอร์อยู่ศูนย์สองครับผมมาแล้วฮะ
Sounds like I have nothing to
ulti ของเขาฮะชื่อว่าชื่อว่าอะไรนะ
fight.
Silver Bullet ฮะ
Don't be late.
ดูดูการ ดูดมานะดูดไหมอ่าดูด
Matters.
ดูดจวบมวบสดอ่ะแบบใจเย็นๆอ่ะมานาใช้ไม่อั้นนะแบบนี้
Come in.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกทีเดียวทีเดียวได้ไหม
หายไป
Who's hunting?
ข้างบนเรียบร้อยฮะ
Sounds like
แต่ไม่รู้จะว่าจะมีชีวิตรอดหรือเปล่านะฮะ
side to death.
กำเอ้ยชิบหายแล้วโดนฟาโรห์ล็อก ไปช่วยเพื่อนละ จังหวะนี้ไปช่วยเพื่อนละไปยังไงไปไหม
Who's hunting? Don't be late.
เหมือนไม่ไปอ่ะแบบปล่อยปล่อยไปโตแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ อืมพีเดียตัดสินใจสู้เอ้ย
Kiss my ass.
Kiss my ass เลยจังหวะนี้
Caution.
แม่งติ๊กผมเลยครับ ผม
Sounds like I
<laughs> คุณไม่ไปช่วยมันอ่ะ
ปิดไมค์ไม่ได้ยิน ขี้เกียจ
คุณนิซาดิสจัง
ขี้เกียจ
<laughs>
There's a bright side to death.
มันสั้นหรือขี้เกียจ ดูผมบูธผมก็ไม่มี
เดี๋ยวมันกดไม้ด่าคุณนะระวังนะ
มาเลย
Sounds like I have nothing to worry about.
แล้วคุณเป็นไงบ้างแข่งวันนี้
Hunt down any demon.
วันนี้ไม่ แข่งครับ
I will win this fight.
เอาไม่ได้แข่งเหรอ
สายเลเซอร์
Proceed with caution. Who's hunting whom?
เป็นสายเลเซอร์ครับวันนี้
I'll hunt down any demon.
อ๋อ
Weapons ready.
แล้วเป็นไงเป็นไงคุณได้ไปเชียร์เต่าไหมวันนี้
Let's dance.
วันนี้ไม่ได้เชียร์ต่อครับเนื่องจากผมต้องไปทำธุระข้างนอก
With caution.
อ๋อ
Weapons ready.
เฮ้ยเขาเขาชนะอีกแล้วว่ะคุณยังไงอ่ะ
Is all that matters.
ผม รู้สึกว่านาทีที่เขาไม่มีผมรู้สึกว่าดีเหลือเกิน
<laughs> เฮ้ยคุณก็ว่าไป
Sounds like I have nothing to worry about.
I'll hunt down any demon.
มาแล้วฮะ ไอเทมของเขา
With caution.
โอ้โห มาแป๊บเดียวได้เยอะมากๆฮะ วิ่งไปแล้วไม่รู้วิ่งไปไหน
Weapons ready.
อ๋อ อ้อมฮะ อ้อมป่ามา
Let's dance.
แบบว่าไม่ให้เขารู้อะไรมาแบบเงียบๆเนิบๆอะไรอย่างงี้
Proceed with caution.
คุณทำลายตอนนี้
Sounds like I have nothing to worry about.
มาโบดมาล่างแล้วฮะ
นี่ไงตุ๋ยดิครับ
จังหวะนี้น่าจะได้อยู่มั้ง ฮะ
Don't be late.
เพราะว่าอันติครบมานาก็เต็มเต็มเปี่ยมเลยฮะ
Caution. Who's hunting whom?
สลิเทอร์ฮะ สลิเทอร์น่าจะเป็นเหยื่อลมของเขา จังหวะนี้ อื้อหือ
Side to
ยก เฮ้ย ยกสอง เรียบร้อยฮะ
Straight.
หนึ่ง สอง
Ready.
อื้อหือ
Let's dance.
เกือบได้ double kill โถดูมานะฮะ
Don't be late.
เติมเรื่อยๆฮะ อย่างนี้ไม่มีอดอยากแน่นอนครับผม มา แล้วฮะยิงเช็ค rune มาแล้ว
Proceed with caution.
ไปยังหรือเปล่า ไม่ใช่ยิงมาข้างล่างฮะ
Sounds like I have nothing to worry about.
เขา ก็วิ่งไปเก็บ rune อย่างไวฮะ จังหวะนี้
Don't be late.
แล้วไอเทมนี้จะออกไปทางไหนฮะ
Proceed with caution.
ก็หนังสือเหมือนเดิมครับ เจ้าเดิมครับ
Is all that matters.
หนังสือสองเล่มอะฮะ
เจ้าเก่า เล่มเดียวพอครับ
This is where I come in.
เอ้ย ดูดมานะแบบนี้ หมดตูด หมดตูด
Down any demon.
คุณนี่ซาดิสจริงว่ะ
Sounds like I have nothing to worry about.
แม้จะแลกมาด้วยเลือดตัวเอง <laughs> ขนาดป้อมยืนยิงเมื่อกี้ ก็ยังจะไปยืนดูดมานาเขา เฮ้ยเฮ้ย
And
มาเยอะเว้ย มาเยอะเว้ย มาแล้วฮะ ปล่อยงู ยิงงูทิ้ง
hmm.
มันใช่งูไหมวะ
Caution.
มันเหมือนตัวอะไรสักอย่างวะ เอาตัวปลอมมาฮะ
Sounds like I have
ลิฟเลย เฮ้ยเฮ้ย ดูดมานาหมดตูด
I'll hunt down any demon.
คุณไม่กะให้มันพ่นขี้มูกเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
<laughs>
Sounds like I have nothing to worry about.
รอบนี้จะคิวเท่าไหร่ฮะคุณ
Proceed with caution.
อิมมอร์ทัลเลยคุณ จริง
เฮ้ย
Weapons ready.
จริงเปล่า
ๆจริงครับ
Let's dance.
เฮ้ย คุณผู้ชม ฮะ
Proceed with caution.
ฟังที่เขาพูดไว้ฮะ
I'll hunt down any demon.
รู้เลย ว่าผมพูดจริงไม่จริงนะฮะ
โอ้โห ดูมันปากงัวไว้
Proceed with caution.
จังหวะนี้ไม่ได้
Weapons ready.
แล้วใครเล่นวาเดนฮะ คนรู้ใจเขาหรือเปล่า
There's a bright side to death.
ไม่ใช่ฮะ นึกว่าจะเป็นคนนั้น
Sounds like I have nothing to
ไอ้มาแล้วฮะ มาล่างแล้ว เบิ้ม จังหวะนี้ เอ้ย เขาไม่ได้ว้าไปอ่ะ
Let's dance.
ผมนึกว่าเขาว้าไปนะเมื่อกี้ หรือว่าตาผมฝาดหรือยังไง
กินลึกเกินไปเลยไม่ไปละเปลี่ยนใจ
อ๋อ เมื่อกี้ผมนึกว่าคุณไม่ได้ว้าไปนะ
อืมลึกเกินไป
ที่ไหนได้ว้าแป๊ก เอ้ ย
Don't be late.
รอรูนออก อืม ของดี
ศัตรูหายไป
อันติก็จะรีเสร็จแล้วคน
Weapons ready.
โอ้โห ตรงกลางหวานหวานคน
Let's dance.
จังหวะนี้ฮะ ตรงกลางน่าจะ
I'll hunt down any demon.
อ้าว ฟาโล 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 ฟาลา โฮ
Sounds like I have nothing to worry about. Weapons ready.
คุย คุย คุย
What a hit.
Dance. Don't be late.
อื้อหือจังหวะนี้ฮะ สี่ศูนย์นะฮะ สกอร์ของเขา
I'll hunt down any demon.
ไอ้ไอ้นั่นมันพ่นอะไรใส่แล้ว
I will win this fight. Sounds like I have nothing to worry about.
แมลงน้อยหอย สังฮะ เพสเลนฮะ มาแล้วฮะ เข้าอัพสักทีฮะ อัพตัวเล็ก นะฮะ ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะ เอาเป็นว่ารู้กันในสกิลสองแล้ว
Any demon.
กัน
This is where I come in.
จังหวะนี้ยกดูนะฮะ อื้อหือ หมดตูด หมดตูดกันเลยทีเดียว ใช้ไม่ได้ใช้สักนิด เอาแล้วฮะ ทีมเขาบวกใส่แบบนี้ สิ้นชีวิตหรือเปล่า Immortal <laughs>
เหมือนจะบิน ไม่เป็นไรค่าน้อยอยู่แล้วอะคุณ
ไหวไหม มันเริ่มใหม่นะคน
มันต้องกลางเกมอะคุณ
อ๋อ เอ้ย เรียบร้อยมาเด่น เฮ้ย นึกว่าจะไล่ยิงต่อ
Weapons ready. Let's dance.
กระโหลกนี้คุณออกอีกแล้ว
I'll hunt down any demon. This is where I
ยกมาดูดมานาหรือเปล่านั่นไง หมดตูด หมดด่ากันเลยทีเดียวจังหวะนี้
in this fight.
เอ้ย เอ้ย อื้อหือ คอมโบยาวๆ
Sounds like I have
ยกสอง ยกสองฮะ จังหวะนี้ผมว่ายกสอง เรียบร้อยฮะ
Double tap.
เอ้ย double tap
Don't be late.
โอ้โห บานาแป๊บเดียวเต็มอ่ะ แบบใช้ยังไงก็ได้ ไม่มีการเปลืองอะไรทั้งนั้นฮะ ตอนนี้นะฮะนาทีที่สิบครับผมสกอร์อยู่ที่สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
Let's dance. Don't be late.
อือหือ ฟอร์มการเล่นจัดจ้านมากๆฮะ ไปแล้วฮะ พีเดเตอร์ โดนไหม โดนขี้มูกไหม
Proceed with caution.
น่าจะไม่โดนฮะเฉียดตูดไปนิดนึงหรือเปล่า
ศัตรูหายไป
Sounds like I have nothing to worry about.
เวลาที่คุณกดไปร้านค้านี่คุณกดคีย์อะไรเหรอฮะ
Caution. Weapons ready. Let's dance.
คุณตั้น
I'll hunt down any demon.
คุณตั้นฮะ ได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับผม
Sounds like I have nothing to worry about.
เอ้ยเวลาคุณกดไปอ่าร้านค้านี่คุณกดไปคีย์ลัดตัวไหน ฮะ
Weapons ready.
ตัว B ตัวเดียวครับตัว B ตัว B
Let's dance.
ตัว B อ๋อ
ครับผมแล้วก็ของอื่นๆ
I'll hunt down any demon.
ก็จำได้ครับเช่นบิงก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อฮะ
B E R เห็นไหม
คือมันจะมีตรงข้างหน้าบอกใช่ไหมว่าเป็นคีย์ตัวอะไร
ใช่ครับ B E R ผมจำได้
Proceed with caution.
โหทีมมันเริ่มมาออกลางแล้วฮะ
ความจริงผมก็ไม่ได้นั่งจำหรอกอยู่ๆก็จำได้เอง เออ
<laughs> ผมนี่คลิกสดเอา
Nothing to worry about.
คลิกสดอย่างเดียวฮะ
คลิกสดอย่างเดียวเลย
แต่ก่อนผมก็ก็คลิกสดเหมือนกัน
เฮ้ยยังไงคุณเอ้ย โดนผ่าเข้าหัวโคตรแรงอ่ะ
I'll hunt down any demon.
อื มยกยกไม้ยกไม้ยกสองไม้ยกได้ตัวเดียวดูดมานาหมดตูดไหมโดนคอมโบแน่ๆคุณ
Let's dance.
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยคุณ
Worry about.
เอ้ย ยังดีมีวินวอล์ก
Proceed with caution.
นะฮะไปป่วนเลนเขาไปแค่ ป่วนเขาไปเรื่อยฮะ
Let's
skill ulti ก็หมดนะแต่ก็ยังป่วนเขา
worry about.
นะฮะ skill
จินตนาการเยอะเหลือเกินนะฮะ
จินตนาการล้วนๆนะฮะจังหวะนี้
Proceed with caution.
ยังไงดียังไงดีอ้าวปักงูเช็คด้วย
ปัก เหี้ย
Nothing to worry
โดนงูยิงด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
I will win
โอ้ทันเดอร์ทันเดอร์มาแล้ว เอ้ยหันมายกปึ๊บปึ๊บกระโดดใส่กระโดดใส่ทันเดอร์ไหม ไม่ไม่กระโดดใส่ฮะ โอ้โหแต่ว่าเอ้ย double damage อยู่ข้างล่างโดน ulti ของทันเดอร์ไปเมื่อกี้ เจ็บเหมือนกันนะฮะ ลาเนียนอยู่ข้างล่างฮะ ก็ยังดีฮะเราถ่วงไว้ได้แต่ว่าก็มีคนดันป้อมไปนะฮะ double damage มาจังหวะนี้ฮะยกใส่หน้าเฮ้ยไม่โดนหนี จะโดนพ่นอันนี้ใส่เปล่าเฮ้ยเสกเสกไก่ตัวเล็กไหมตัวเล็กไหม ตัวเล็กไหมเฮ้ยไม่ได้ฆ่าซะงั้นเลย จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จะจับคนช้าได้ไหมจับคนช้าได้ไหมฮะ เฮ้ยยังไงดี อ่าดูดมานา เข้ามาดูดมานาคีบอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เอาแล้วฮะจังหวะนี้ ปึ๊บปึ๊บปังปังไหมตัวนี้ปังไหมไม่ปัง ไม่ปัง เก็บ
Is it too hot for you?
อะไรเนี่ย อะไร
Double tap. Triple kill.
โอ้โห
Someone likes to get someone likes to get kinky.
เอาอีก แล้ว
Quad kill.
สีชมพูเต็มหน้าจอเลยคุณหมายความว่าไง ยังยังไม่ยังไม่เลิกยังต้องการอยู่ ยังยังแสดงความต้องการ หมดตูดเลยโอ้โหคุณ
All that matters.
เปียง โอ้โหยังได้อยู่เนาะ
All that matters.
ให้คุณนั่งเงียบเลยเนี่ย
<laughs>
คุณ ออกเป็นอะไรฮะครูเด็กว่า
หนังสือครับผมจำคีย์ลัดไม่ได้ต้องกดสด
อ๋อหนังสืออีกเล่ม เน้นยิงใช่ไหมฮะเน้นยิงว่ะ
เน้นเน้นยิงครับ
เยส
Dance.
ตอนนี้นะฮะนาที
นี่ผมพยายามปรับ ปรับ speed มันช้าๆลงแล้วเผื่อ เผื่อบางคนมึน
อ๋อ ดีแล้วฮะผมสบายตาขึ้นเยอะเลย เอาโอ้โหจังหวะนี้ผ่าผ่าหัวเปี้ยง ไม่ผ่าฮะ นะฮะ วิ่งวิ่งล่อล่อล่อฮะ
Don't be late.
ไม่คิดว่าไปในป้อมเปล่า ไม่ใช่ฮะ ไปเก็บ rune
Weapons ready.
ผมว่านะ นั่นไง
Let's dance.
ได้ invisibility ด้วยฮะ หรือ rune หายตัวนั่นเองครับผม
Down any demon.
เฮ้ยผม พูดสกอร์ไปยังวะโอเค
Sounds like I have nothing to worry about.
พูดใหม่แล้วกัน ตอนนี้นาทีที่ สิบสี่ครึ่งฮะสกอร์อยู่ที่หกต่อสิบแปดฮะ
Don't be late.
สกอร์ของคุณตั้นคนเดียวตอนนี้ สิบเอ็ด ตายหนึ่ง assist ห้า ครับผม
Weapons ready.
มาดูกันฮะว่าเขาจะทำยังไง เฮ้ย ulti reset แล้วนี่ว่าแหมท่าทางเขาจะไม่กลับมา แสดงเขาต้องแสดงความต้องการอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วฮะจังหวะนี้ โดดไปอย่างงี้ เอ้ย
Domination.
เล็ง Witch Slayer ก่อนเลย ท่าทางจะต้องการอย่างแรง อือหือ ulti ยัดหน้าฮะ double kill ไป เฮ้ย โดนห้าวิ เย็ดแค่ยกจังหวะนี้สวยงามมากฮะ เรียบร้อยฮะ genocide หรือเปล่าไม่ฮะ ยังมีตัวที่มีชีวิตรอดอยู่ตัวหนึ่งฮะ
Let's dance.
เฮ้ยคุณ มันคอนอย่างนี้คุณไม่ได้นะ
Sounds like I have nothing to worry about.
งี้คลิปคุณก็ไม่นานดีครับ อย่างเงี้ยทำไงดีอะ
โอ้โห น่าเบื่อตายเลย
This is where I come in.
ไม่เอาไม่เอา
Proceed with caution.
คุณต้องพยายามไปไปแจกหน่อยให้คลิปได้นานๆ
ได้
Late.
ได้ผมวิ่งไปเลยเดี๋ยวนี้
<laughs> เอ้ยไม่เอาผมพูดเล่น
Immortal ก็อดดีครับ
นั่นดิ ให้คุณพยายามถ่วงไว้ อย่าเพิ่งโหด อย่าเพิ่งโหด อย่าเพิ่งโหด
Sounds like I have nothing to worry about.
นี่คุณ ซูมให้ดูอะไรเนี่ย
ผมจะดูว่ามือในมือผมมีแสง
<laughs>
Weapons ready.
เอ้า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 
Let's dance.
มีเหลือง มี เหลือง
Sounds like I have nothing to worry about.
ว้าย
The end is all that matters. Proceed with caution.
ไป อุ้ยมันโดนยิงดอก
ว้ายอด
Down.
ไอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
Who's hunting whom?
นี่คุณมาดูดมานาเขาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมมาดิบ
Don't be late.
อ้าวคุณอิงเป็นไรหลับไปแล้ว
ผม
Sounds like I have nothing to worry about.
<laughs> เอ้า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 เอ้ยเอ้ย
Any
ยังไงดี ยังไงดี
Mm, don't stop now!
เฮ้ย เฮ้ย คุณ คุณ
Don't stop now!
อือหือเพชรมาแล้ว คอมโบแน่ๆ คูณตาย ตายแน่ๆ
ผมปล่อยตายเลย ผมไม่รู้เดินมาทำไม ผมงงตัวเองเหลือเกิน
อี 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 อี
สกอร์ข้างบนว่าสิบห้าตังตังตังมั้งครับ
อะไรเนี่ย อ๋อ
ค่าตัวผมค่าตัวผม
แหมคุณนี่เป็นที่ต้องการไม่น่าล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่กระโดดเข้ามาแม่งลอยขึ้นพอดีเลยไหมแม่งเท่ว่ะ โอ้โห พีเดตอนนี้จี๊ดมากฮะ แต่โดนพิสเลนยกไปได้ สตันไปได้ฮะ
คุณรู้สึกว่าหนังสือมันยิงแรงไหมครับ
แรงแรงมากเลยอะ ผมเห็นไอพิสเลนแล้วผมคิดถึงซาลาด้าใน .A จัง
ตัวไหนครับ
ไอตัวซาลาด้าใน .A อะ
อ๋อ
ไอที่หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยอะ ที่มันมีคีบวิ่งสายตูดดึกดึกดึกไปอะคุณ
ต้องเจอของผมแล้วครับ
คุณจำได้เปล่า
ได้ครับ
โอ้โหคุณออกอันนี้มา Elder Parasite เฮ้ย
นี่เดี๋ยวคุณต้องเจอของผม
เฮ้ย คุณไม่ตายว่ะ <laughs>
นึกว่า
เอา ยังไงดี ยังไงดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย อื้อหืออมันลา ของเกิดแล้วมั้งตอนนี้ จังหวะนี้ ว้าย คุณไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะ
อืมผมพยายามยิงลาดอยู่เนี่ย
<laughs> ทีมมันนะยังซีซีต่อไป แต่ก็ยังไม่กดกันนะ สปิริตอยู่จังจังหวะนี้
One of your structures is under attack. I will win this fight.
คุณไม่ออกไปทาง Staff the Master อะไรนะฮะ
สตาร์มาสเตอร์ไม่ชอบครับ
อ๋อ
มันแค่
ไม่ชอบเหรอ
Don't be late.
นี่มันจะบอกว่ามันเห็นนะ มันยิงมาเมื่อกี้
ใช่ เพื่ออะไร
<laughs> กลับไป เอ้ย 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 ยังไงดี ยังไงดี โอ้โห คุณซาดิสไปเปล่า
Someone likes to get spanked.
I'll hunt down any
damage มันเท่าไหร่ละฮะ ulti คุณเนี่ย
แปดห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ
ว้าว จี๊ดเลย
Weapons ready.
นะฮะ เขาจะวิ่งไปเก็บ rune เปล่า ไม่มีอะไรให้เก็บฮะ ข้างล่าง double damage ได้ของดีแล้วคุณยังไงต่อดี
Let's dance.
ซื้อของก่อนเพิ่มหนึ่งหนึ่งชิ้น
เฮ้ย Elder คุณกดหรือยังเนี่ย
กดไปแล้วครับกดหลายรอบเลย
อ๋อผมไม่ได้สังเกต
สองรอบแล้วครับสองรอบแล้ว
Let's dance.
แต่กี้ก็กด
Sounds like I have nothing to worry about.
ตอนนี้นะฮะเขาวิ่งมาข้างล่างฮะปึ๊บยิง creep ยิง creep เอายกไปจังหวะนี้ ยกแล้วดูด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 จวบมวบสดฮะ ยิงอ่ะ เขาจะออกเป็นอะไรเขาออกเขาออกไฟแบนมานะฮะ เท่าที่ผมสังเกตดูเมื่อตะกี้นี้ฮะ อ่ะยกไป ดูดต่อดูดมานาอื้อหือมานาคีบอกมึงเอาไปหมดเลยเหอะไอสัตว์ จริงๆกูไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะ
With caution.
คุณจะออกอะไรของคุณเนี่ย
แยกล่างครับ
แยกล่าง โอ้โห จี๊ดเลย จังหวะนี้ โอ้โห พอเช็ค rune ตลอดเห็นไหมเมื่อกี้ฮะ ครบสองนาทีปุ๊บเมาส์นี่ไปอยู่ตรง rune ละ เขานี่ไวเหลือเกิน ยิงฮะ ยิง เคลียร์ creep แป๊บเดียวจริงๆนะฮะ จริงๆ เห็นไหม ยิ่งด้วยเขามีหนังสือเล่มนี้ฮะยิง creep ปุ๊บติด
ผมลืมออกอันหนึ่งครับ ไอเทมทีเด็ดเลย
อันไหน
ชัคเก้นเฮดครับ
อ๋อ เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้ โอ้เยอะ เยอะ คุณ
โหบินเองครับจังหวะนี้ ตอนแรกนึกว่ามันจะบิน
เจอ เจอฟาราโอฮะ พุ่งมาหาด้วยความต้องการ
ฟาฟาราโอ
<laughs>
ฟาราโอ
เรียก เรียกธรรมดาคน คนเขาเอ้ย เชยว่ะ อะไรอย่างงี้
เชยใช่มันเชยครับทำถูกแล้วครับ
ต้องเรียกแบบนี้ฮะ เซียนติเขาพาเรียกฮะ
อ๋อเซนติพาเลียนะฮะคุณเคยร่วมงานกับเซนติหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่เคยฮะ
อ้าวแล้วเคย เคยร่วมงานกับใครบ้างไหมเนี่ยเนี่ย
ไม่เคยสักคนเลย
อ้าว โอ้แต่คุณมีคนมีความคุณเป็นคนมีความสามารถนะเนี่ย
เฮ้ย จริงเหรอ
น่าจะเป็นจริงครับน่าจะน่าจะไปลองอะไรสักหน่อยเนาะ
ขอบคุณครับ ลองอะไรอ่ะ
อ่ะว่าลองแบบสมัครเข้าทีมภาคอะไรประมาณเนี้ย
เฮ้ย
เห็นเขารับสมัครอยู่
จริงๆผมก็อยากทำทางนี้นะ ยังเรียนไม่จบเลย ไม่รู้จะทำไง
อ๋อ โอเค นะว่างๆก็ยอกันเองแม่งเลย
ไอ้ไม่แน่อาจเรียนจบแล้วอาจจะเห็นผมอยู่แถวนั้นก็ได้ นะ
Proceed with caution.
อ่า
อาจจะไปถือป้ายไฟคอยเชียร์คุณ ห้าหกเจ็ด
Sounds like I have
โอ้โห
แปดสู้ๆค่ะ
ทำไมต้องมีขาด้วยล่ะครับ
I'll hunt down any demon.
เอาหน้า
นี่ ผมให้คนนี้เชียร์คนนี้พอได้ปะ
นี่
Weapons ready. Let's dance. Proceed with caution.
จังหวะนี้ฮะ เขาจะทำยังไงต่อดี
ขอกำลังเสริมหน่อย
วางไอเทมอะไรลงพื้นฮะ Regeneration อ๋อ
ขอกำลังเสริมหน่อย
ผมว่าเขาเปิดคุณคนแรกเลยนะเนี่ย คุณนี่ทำตัวหน้าเด้า
หน่อย
แต่ว่าข้างบนยังดันเนียนอยู่ฮะ ตัวอะไรวะดันเนียนอยู่เนี่ย Predator หรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ดิ Warden เปล่าดันเนียนอยู่ ทีมคุณนี่วางแผนมาใช่ไหมฮะ แบบดันบนดันล่างงี้ หรือหรือว่ามันไม่มาเอง
Let's dance.
ก็ เล่นใครเล่นมันครับ
อ๋อ
อ่า
เล่นใครเล่นมัน
ใช่
โอ้โหดูมันตั้งกำแพงไว้ฮะคุณ
เปิดไม่ได้จังหวะเนี้ย กำแพงงู
<laughs> กะว่าไม่ให้เข้าเลยอ่ะ
นี่มันงูเกงกองนี่หว่า
ข้างบนนี่ก็ดันไป
แล้วเขาจะดันเข้าบนอีกนานไหมเนี่ย
เดี๋ยวบอกแล้วได้ดูแมปเดี๋ยวไปมันบอก
I'll hunt down any demon.
<laughs> เฮ้ยรู้สึกว่ามีคนไปตีคองอยู่คนเดียวนะฮะ
ขอกำลังเสริมหน่อย
อ่ะไปเลยสบาย
<laughs> โอ้โหดูแม่ง <laughs> ดูแม่งตั้งกำแพงไว้ดิ
ดงพญาไฟชัดๆครับ
อ๋อ นี่เป็นการถ่วงเวลาให้พีเดตีคองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นแผน
อ๋อ มันเป็นแผน
ทุย เล่นคนเดียวชัดๆคุณเป็นยังไงว่าเป็นแผน
ทีมคุณนี่แบบ
Caution.
แผนการล้ำลึกอ่ะ
I'll hunt down any demon.
โอ้โห คีปแม่งมาแป๊บเดียวตายหาหมดอะ <laughs> ผมว่าขึ้นบ้านยากว่ะคุณ
Sounds like I have nothing to worry about.
ข้างบนไงครับดันอยู่
เฮ้ยแต่ทีมคุณนี่ ในป่าอีกตัวหนึ่งนะ
I'll hunt down any demon.
<laughs> โอ้โห เปิดเบ็ดเมลแล้วจังหวะนี้ ยังไงดี มีคนเปิดมาไหม มีคนเปิดมาไหมแล้วได้ตามเฮ้ย ยิงมาแบบนี้ โดนห้าวิเต็มๆ มาแล้วยกปึ๊บ อันติปั๊บ
Sounds like I have nothing to worry about.
Someone likes to get spanked.
one shot kill one shot one kill จริงๆจังหวะนี้
With caution.
พี่เดกระโดดมาแล้วฮะ ด้วยความที่กูมีโทเค็นนะ กูไม่กลัวนะ ตีอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ มาแล้วฮะ เขาพยายามอยู่ข้างหลังๆไว้ฮะ เห็นไหม เขาพยายามอยู่ข้างหลังไว้ ไม่ มึงจะเปิดกูใช่ไหม เปิดก่อนแม่งเลย อย่างนั้น นี่ ความรู้สึกแบบนี้ เปิดโกใช่ไหม เปิดก่อนแม่งเลย ท่าทางจะได้บาแหลกไปอย่างไม่ยากนะฮะคุณ เอ้า โอ้โห จบเกมในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ฮะ สกอร์ สิบต่อสามสิบหก ฮะ ขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบาย
ทีมก็เร็วไปเนาะคุณเนาะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ คุณผู้ชมทุกคน ถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ย กรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะ หรือถ้าชอบมากๆ กรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะ มันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะ ก็พิมพ์ด่าๆเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลย อย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมกดตรงนี้ด้วย สมัครรับข้อมูลนะฮะ หรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ บ๊ายบาย